สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว พลังอันยิ่งใหญ่ของโกไคซิลเวอร์ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นหุ่นจากเรื่องขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์นั่นเองนะครับ เป็นของคุณซิลเวอร์เขานั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็น1ใน3โหมดนะครับหุ่นตัวนี้แปลงร่างได้ทั้ง3โหมดนะ ก็อันนี้เป็นโหมดของยานรบที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของ Time Ranger นั่นเองนะครับ โดยคุณซิลเวอร์เขาเนี่ยเขาจะใช้ Ranger Key ของ Time Fire นั่นเองนะครับ ในการเรียกหุ่นตัวนี้มานั่นเองนะครับผม ก็อันนี้เป็นเหมือนยานรบเนาะนี่เห็นไหมนะครับ เป็นหัวไดโนเสาร์นะขาไดโนเสาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสว่านด้วยนะ แล้วก็สำคัญก็คือสว่านตรงนี้นะครับ สามารถที่จะหมุนได้ด้วยนะ เป็นลูกเล่นพิเศษของหุ่นตัวนี้เลยนะครับผม ก็เป็นระบบไขลานเนาะแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปหมุนไป หมุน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 ไปนะครับประมาณนี้ละกันโอ้ย แล้วก็ตรงนี้ปุ่มกดมันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดมันแบบนี้ มันก็จะหมุนได้ด้วยเห็นไหมเนี่ย อย่างเท่เลยนะครับ ผมน่าจะหมุนเยอะไปนะเนี่ยนานเลย อ้าวไม่จบไม่จบไม่จบประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ผมว่าร่างนี้เท่นะ แต่ว่าผมก็พยายามนึกอยู่เหมือนกันนะว่า Time Ranger มันมีหุ่นแบบนี้ด้วยเหรอ นะครับ เขาอาจจะ อ้างอิงใช้คำว่าอ้างอิงได้ไหมอะอ้างอิงแบบว่า เดินทางข้ามเวลานี้ไหมเป็นเลยเป็น Time Ranger นะผมไม่แน่ใจนะ ใครมีข้อมูลดีๆ ก็คอมเมนต์บอกผมไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็พยายามนึกอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็น Time Ranger มันอยู่ใน Time Ranger ส่วนไหนนะ เพราะว่าอีกสองร่างเนี่ย มันก็มีความ เป็นมาเป็นไปอ่ะเพราะมันมีส่วนคล้ายอยู่เนาะ โอเค อันนี้เป็นโหมดแรกนะครับ ก็คือ Go to Drill นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาแปลไปโหมดที่2ดีกว่า โหมดที่2ของเรานะครับ ก็คือ Go to Rex นั่นเองนะครับ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของจูเรนเจอร์นั่นเองครับ ก็เราต้องทำการรื้อ จริงๆจะรื้อต้องรื้อไหมอ่ะ ก็ต้องรื้อถ้าเป็นเราเล่นจริงๆอ่ะคงต้องรื้อนะครับ แต่ว่าในหนังเขาเนี่ยเขาก็จะแบบไอเนี่ยบินมาเลยตึ๊กๆๆแล้วก็เอาหางปักดินนะครับ แล้วก็แบบเนี้ยปุ๊บขาเขืออะไรมันก็จะโผล่ออกมาเนาะแต่ว่า <laughs> อุ้ยเห็นไหมนั่นอ่ะ เราเล่นแบบธรรมชาติแบบคนเล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะพัง อ่ะก็ถอดไปแล้วแล้วกัน ถือว่าถอดไปแล้วนะครับ อ่ะก็ตรงนี้นะครับ มันขยับได้เนาะ มันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะปุ่มกดตรงนี้ กดตรงนี้แล้วมันจะขยับได้ ออกมานะครับแบบนี้นะแต่เราก็กดปิดมันไว้นะครับ ถอดแขน2อันที่อยู่ด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ ถอดหัวออกด้วยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนจอยข้างในนะครับถอดแล้วนะ สภาพนี้นะครับเป็นเหมือนกับเหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนตัวแล้วก็ขาพับ ตรงนี้ มันจะมี ข้อต่ออยู่นะครับเอาออกมานะครับแล้วก็เราต้องเอาตรงเนี้ยเอาพับไปข้างหลังเลยนะไม่งั้นมันจะติดนะครับ แล้วก็มี กิ๊บสองข้างนะครับก็ติดกับตรงนี้นะแต่ว่าหุ่นผมเนี่ยผมบอกก่อนว่าตอนนี้ผมได้มาเหมือนมันเป็นมือสองไม่เหมือนนะมันคือมือสองนะครับแล้วก็ช่างเขาเคยทำกิ๊บหักนะครับเขาก็เลยแก้ให้นะครับผม แต่ว่าแก้มามันก็ยังล็อกไม่อยู่ดีนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ งอออกมาเนาะ ครับกลับมาแบบนี้แล้วอันนี้มันก็เป็นเหมือนหุ่นแล้วเห็นไหมแต่เราไม่ใช้โหมดนี้นะเราจะต้องพับเข้ามาอีกแบบนี้นะครับแล้วก็ ทำการงอขาให้เขาเหมือนไดโนเสาร์นะ ตรงเท้าเนี่ยเราก็พับมันขึ้นมาด้วยนะเป็นแบบนี้ ทั้งสองข้างนะนี่ เป็นเหมือนไดโนเสาร์เลยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะขยับได้นะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องเอามาใส่หางเนาะเราก็ไปกดมันให้มันออกมา นิดนึงนะครับมันออกมาให้สุดนั่นแหละเพราะว่ามันสุดของมันแล้วนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ แขน อ๋อดูตรงนี้กันดีกว่านี่ตรงนี้จอยตรงนี้นะครับมันมีแบบสั้นแบบยาวนะครับก็ถ้าเกิดเป็นโหมดไดโนเสาร์เนี่ยเราจะใช้แบบสั้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบบสั้นนะ เรียบร้อยแขนไดโนเสาร์ครับนี่สองข้าง แล้วก็เอามาใส่ ตรงนี้นะครับ นี่ไง จัดท่าหน่อย ประมาณนี้นี่เป็นรูปร่างไดโนเสาร์เลยเห็นไหม เอาอะไรก่อนใส่หางก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนหางเราเนี่ยก็ หมุนรอเลยหมุนหมุน เอา หมุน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  เสร็จแล้วก็ตรงเนี้ย ที่เป็นล้อนะครับพับเก็บ แล้วเราก็เอาไปใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงข้อต่อตรงนี้ได้เลย ชืบ ประมาณนี้เห็นไหม ส่วนหัวล่ะโหไปสไกลจ้ะ หัวนะครับ เราก็ไปเสียบข้างบนตรงนี้ได้เลยนะ ชืบ นี่เป็นไงโอ้ยปรับกล้องหน่อยนะครับชืบ อ้าวขามาอย่างเดียวตัวไม่มา นี่ครับโกจูเล็กซ์นั่นเองนะครับ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของจูเรนเจอร์นะก็ ผมรู้สึกว่า เห็นตัวนี้แล้วรู้สึก คิดถึงดราก้อนซีซ่านะครับ ผมถึงได้บอกว่าร่างอื่นมันมีความเป็นมาเป็นไปไงแต่ว่าตัวยานโกจูดิวเนี่ย มันผมนึกไม่ออกว่ามันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของไทม์เรนเจอร์ยังไงนะครับตัวเนี้ยมันก็คือโก ไม่ใช่โกสิดราก้อนซีซ่านี่เพราะมันมีหางเนาะนี่หางมันก็หมุนได้อุ้ยขอโทษนะครับ หางมันก็หมุนได้ด้วยนี่เห็นไหมชื่อ เหมือนดราก้อนซีซ่าตอน จะฟาดหางอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จุดขยับก็จะมีแขนทั้งสองข้างนะครับขึ้นลงได้นะมีข้อพับตรงนี้ด้วยนะเห็นไหม แล้วก็ปากก็อ้าได้นะครับแวว แววข้างล่างบนอ้าได้หมดเลยนะ แล้วก็ขาขยับแบบ เดินไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับโกจูเล็กซ์นะเดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็นโกจูดิวพลังอันยิ่งใหญ่ของอาบะเรนเจอร์กันดีกว่าปะ มาครับโหมดสุดท้ายพลังอันยิ่งใหญ่ของ อาบะเรนเจอร์นั่นเองนะครับก็ ในการ์ตูนเขาก็คุณซิลเวอร์เนี่ยเขาก็จะใช้ Ranger Key ของอาบะคิลเลอร์ <laughs> นึกไม่ออก อาบะเลคิลเลอร์นะครับเสียบเข้าไปในเครื่องหมุนเขาเนาะอ๋อลืมบอกว่าตัวนี้ก็จะใช้เป็น Ranger Key สีเขียวอะของจูเรนเจอร์อะชื่ออะไรนะของไบรท์อะผมจำชื่อเรนเจอร์ไม่ได้อะ กรีนเรนเจอร์ นะครับนี่ผมจะแปลงร่างเป็น GoZyuJin แล้วนะ เราก็ต้องถอดแขนทั้งสองข้างออกก่อนนะครับนี่ถอดออกเลยปึ๊บนะครับแล้วก็ถอดหางด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้เกะกะนะครับ เอาออกมา ถอดหัวด้วยนะ ก็จะเป็นกลับไปเป็นสภาพก่อนหน้านี้แหละนะครับ ก็ทำการยืดขาทั้งสองข้างออกนะครับนี่จึก ยืดขาออกนะครับแล้วก็เอาเท้าเขา แบบนี้นะครับลักษณะนี้นะนี่เห็นไหม จากนั้นก็ไอ้ตะปุ่มข้างหลังนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะเพราะตอนแรกเราจะต้องพับอยู่อย่างนี้เนาะไม่งั้นจะเสียบหางไม่ได้นะครับแล้วก็พับขึ้นมาปิดสะโพกเขาไว้นะแล้วก็ ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อเก็บแขนนี่เก็บแขนไดโนเสาร์นะครับทั้งสองข้างเอาไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ ไหว อาขาโชว์เขาเลย ประมาณนี้นะครับ ชืบเก็บแขนละ จากนั้นก็มือทั้งสองข้างนะครับก็พับตรงนี้ขึ้นมาเนาะอ้าว นี่ตรงนี้เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ หมุนหมุนหมุนได้ด้วย ใส่เข้าไปที่ข้อต่อนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนี่ พับเป็นแบบนี้นะครับให้มันไปในทิศทางตรงข้ามแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่ใกล้แล้วหุ่นหัวหาย เปิดอกเข้ามา นี่แล้วก็เอาหัวขึ้นมาเลยนะครับชิง ปิด ขออนุญาตปรับกล้องนะครับนี่ดูใกล้ๆแล้วก็แห่เขาออกมานี่ เรียบร้อยครับ GoZyuJin มาครับเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นเขากันต่อเลยนะครับ ก็ลูกเล่นเขาก็ยังคงเป็นหมุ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 นสว่านเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาคือฝั่งหัวไดโนเสาร์เนี่ยอ๋อลืมเปิด หัวไดโนเสาร์ตรงนี้เปิดได้นะครับนี่เปิดแล้วก็ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่นะครับนี่เห็นไหมสี่เหลี่ยมตรงนี้กับตรงนี้นะครับไปล็อกเพื่อไม่ที่จะไม่ให้หมัดมันหมุนนะ โอเคงั้นดูจุดขยับก่อนดีกว่านะครับจุดขยับของหุ่นตัวนี้ก็คือแขน แค่เนี่ยคือลงนะครับก็แก๊บไปหมดแล้วเนี่ยจะพังไหมเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นแค่จุดขยับ2จุด ในร่างนี้นะครับขาขยับไม่ได้นะครับผมข้างหลังมีไหม ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นของเขานะครับก็คือ หมุนๆนั่นเอง ดูข้างนี้ก่อนนะครับข้างนี้เนี่ย เราก็หมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนไปทางซ้าย หมุนไว้หมุนไว้หมุนไว้ พอละเดี๋ยวจะพังซะแล้วก็ข้างนี้ นะครับให้เราหมุนมาทางขวานะนี่หมุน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  แค่นี้พอแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ไอ้สีเหลืองๆข้างหลังนะครับ ถ้าเราหมุนไอ้เนี่ยสว่านกับหัวไดโนเสาร์มันจะหมุนนะครับแก๊กแรก แก๊กแรกมันจะเป็นหัวไดโนเสาร์เนาะอีกแก๊กนึง แก๊กนึงก็จะเป็นสว่านนั่นเองเห็นไหม สั่นทั้งตัวเลยว่ะ <laughs> เราเดี๋ยวรอข้างนี้หยุดก่อนนะครับ ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดพอ แล้วก็เมื่อกี้เราหมุนมาทางขวาเนาะ2แก๊กใช่ไหมเดี๋ยวเราลองหมุนไปทางซ้ายมันจะมีทางซ้ายแก๊กเดียวด้วยนะเห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหมุนไปทางซ้ายแก๊กเดียวเป็นอะไรเดี๋ยวหมุนก่อน พอละ เดี๋ยวผมจะหมุนมาทางซ้ายนะ1 2 3อ้าวอ๋อ ถ้าหมุนทางซ้ายมันก็จะหมุนพร้อมกันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม สงสารน้องไดโนเสาร์โหหมุนติ้วเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับลูกเล่นกลไกการหมุนนะครับอ่ะ ด้านสว่านนะครับ มันยังสามารถที่จะกางอย่างนี้ออกได้อีกนะครับ นี่ชาบออกมา นี่ เป็นเหมือนถ้าในการ์ตูนเนี่ยมันคือเขาจะเป็น เขาเรียกอะไรเดียใช้เป็นบาเรียพอหมุนแล้วมันเป็นบาเรียกัน เขาเรียกอะไรระเบิดกัน สิ่งที่ศัตรูจู่โจมมาครับอ่ะเดี๋ยวหมุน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  อ่ะไม่หมุนเลยทีนี้โอ้โหหมุนเอื่อยมาก นี่นะครับ ก็เท่ไปอีกแบบเนาะ อย่าเข้าใกล้นะเนี่ยเด็กๆอันตรายนะรู้ไหมเนี่ย ตัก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 เหมือนอะไรรู้ไหมถ้าเกิดว่ามันลอยขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นอ่ะแบบเนี้ย คอปเตอร์ไม้ไผ่ ว่าไปนั่น อ่ะลงมาลงมาลงมา อ่ะ ครับแล้วก็อ่ะอีกโหมดหนึ่ง โหมดสามง่ามนะครับนี่ก็คือแบบเดิมนั่นแหละแค่พับลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบโหมดนี้นะนี่ เห็นไหมเห็นลักษณะมันไหม ก็จะเป็น1ง่าม2ง่ามแล้วก็3ง่ามเนาะอ่ะ เหมือนเดิมลูกเล่นก็คือหมุนเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรโอเคให้ดูเฉยๆนะครับ ป่ะ เก็บ ชืบอ่ะกางแขนกางขาไว้เหมือนเดิมนะ นี่ GoZyuJin เป็นไงบ้างครับชอบกันไหมเอ่ยสำหรับเจ้า GoZyuJin นะครับจริงๆไม่ใช่แค่ GoZyuJin นะจะมีโกจูเร็กกับโกจูริวด้วยนะครับก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของโกไคซิลเวอร์นั่นเองนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ท่านใดที่หลงเข้ามาดูช่อง This_is_a_toy และยังไม่ได้กด Subscribe นะรบกวนเลยครับรบกวนอย่างยิ่งเลยนะครับรบกวน Subscribe ช่อง This_is_a_toy ไว้นะครับผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูแทบทุกวันอยู่แล้วครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ วันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ